ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีก แต้มสิพามาเบิ่ง คุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ก่อนอื่นพ่อแต้มกับกับขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อพ่อแต้มบ่ได้สรุปโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะพ่อแต้มติดธุระ ยาก ธุระเลยบ่ได้มาสรุป <laughs> เอาเป็นว่าสรุปหลังหวยออกก็แล้วกันนะ เอฟ ซี เนาะ ว่ามี อาจารย์ท่านไหนแน่เขาท่านในรุดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับพ่อแต้มเริ่มจากปูศูนย์เจ็ดครับ เอฟ ซี ปูศูนย์เจ็ดงวดนี้ หลุดเนาะครับเนาะ ทั้งเลขล่างเลขบน ทั้งเลขวิ่งเลข หลุดเนาะครับเนาะหลุดเบิด ลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ด เอาจังไดก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อปูศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ให้แนวทางมามีเขามีรุดธรรมดา ครับ เอฟ ซี ครับ มานี่ของปู่สมหวังครับ เอฟ ซี ปู่สมหวังงวดนี้ก็หลุดเนาะครับเนาะ หลุดทั้งเลขวิ่งเลขหลุด เอาพอแต้มลืมเอาให้เบิ่งตัวละ ครับลาวพัฒนาออก คืนนี้เนาะครับเนาะ สามแปดหนึ่งหกหกเจ็ด เลขล่างก็ออกหนึ่งหกเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอา ของปู่สมหวังรุดงวดนี่เดี๋ยวจังเรียกก็ธรรมดา เอฟ ซี เนาะมีเขามีรุดธรรมดา แต่มากราบขอโทษขออภัยหลายๆ ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆด้วยครับเด้อที่ให้แนวทางมา มีเขาไม่รุดธรรมดาเนาะปู่เนาะ ครับผม วันนี้ลาวพัฒนาเนี่ยครับ ปูสี่ศูนย์ ครับเลขวิ่ง ล่างเนาะปูให้ล่างมาอย่างเดียวล่างวิ่งลูด หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดก็ ถ้าจะเอาเลขล่างก็ถือว่าเข่าหกมันบ่ครับ เอฟ ซี เนี่ย แต่ว่าหกกับเจ็ดมันมา มาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะมานำกันพร้อมหกเจ็ดมาบนแต่ว่าหกนี่มาล่าง แต่ปูมันจับคู่ให้บ่เข่าเนาะครับเนาะเพราะว่าเลขกันมานำกัน หกเจ็ดเจ็ดหกนี่ ปูจับคู่ให้บ่มีหนึ่งหกเนาะครับใน เอฟ ซี เนาะก็ถือว่าเข่าทั้งบนทั้งล่างเลยเลขวิ่งเลขรูดปู ปูสี่ศูนย์เนาะครับเนาะ ครับสามอาจารย์ ก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูสี่ศูนย์เนาะครับเนาะที่ให้ลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ตอนน้องเลขจับคู่บ่เข้าแต่ว่าเลขวิ่งเลขรูดเข้าเนาะครับเนาะ ครับ เตรียมภาพมาเบิ่งต่ออีกเนาะครับเนาะ เตรียมบ่ได้เขียนตัวนั้นไว้ครับ เอฟ ซี ตัวน้อยๆ นี่คือของคนริมทางเนาะครับเนาะ คนริมทาง บนศูนย์กับหนึ่ง จับคู่กับ บ่เข้าเนาะครับเนาะ อืม แต่ว่าเลขหนึ่งมันมาเข้าล่างแต่ว่าเลขล่างครับ เอฟ ซี เลขล่างคนให้สามกับสี่ จับคู่กับบ่เข้าเนาะครับเนาะ แต่ว่าหนึ่งเนี่ยมันมาเข้าบนก็เข้าล่าง ครับ เอฟ ซี มันจับคู่ถึงหนึ่งหา เลขบน แต่ว่าเลขล่างกับบ่ บ่เข้าเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับต่อลงมาเลยครับ เอฟ ซี นี่คือเซียนกรุงเทพ บนสี่กับหก สี่กับหกก็ถือว่าเข่าเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเข่าหก พอเลขมันออก หกเจ็ด ถ้าเฮาวิ่งเฮารูดเอาก็สิได้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ จับคู่ก็บ่เข่าเนาะครับเนาะส่วนเลขบน นี่คือเซียนกรุงเทพเนาะครับ เอฟ ซี วันนี้เลขล่างครับ เลขล่างเลขวิ่งเลขรูดเพิ่นให้สี่กับห้า เพิ่นเน้นแต่สี่กับห้าเนาะครับเนาะแต่ว่าเลขมันมาออกหนึ่งหก เลขล่างเรียกว่าเพิ่นให้มามันหกหนึ่ง ออกตัวกลับเนาะครับเนาะ นี่คือเซียน เซียนกรุงเทพเนาะครับ เอฟ ซี เข้าตัวกลับเพิ่น หนึ่งหกหกหนึ่ง เอาขอกราบขอบคุณนะครับเด้อบ่ว่าจะเป็นคนริมทางหรือเซียนกรุงเทพ เตรียมขอกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางมา ฝากพี่ตอนน้อง เออมีเขามีหลุดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ วันนี้ของอาจารย์ดาวดวงใหม่ครับ เอฟ ซี อาจารย์ดาวดวงใหม่ บนแปดกับเก้าเน้นที่เก้าเนาะครับเนาะแต่ว่าก็จับคู่บ่มีเนาะครับเนาะแปดสามแปดห้าเก้าสองเก้าห้าเก้าหก หลุดไปครับแต่ว่าส่วนล่าง ล่างวิ่ง วิ่งรูดหนึ่งกับเก้า กับเขาหนึ่งเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ หนึ่งถือว่าเขาล่าง แต่ว่าจับคู่อาจารย์เพิ่นจับให้บ่ถูกเนาะครับเนาะมีหนึ่งแปดหนึ่งเก้า แต่ว่าเลขมันออกหนึ่งหก ครับแต่ว่าเลขวิ่งเลขรูดเข้าหนึ่งอยู่เนาะครับเนาะ ครับนี่คืออาจารย์ดาวดวงใหม่นะครับเด้อ เอาจังไดพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ดาวดวงใหม่อีกเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางเลขลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ฝากพี่ตอนน้องเนาะครับเนาะ แต้มขอกราบขอบคุณในไลน์ วันนี้หลวงพี่แขกครับ ล่าสุดนี่คือของหลวงพี่แขก หลวงพี่แขกเนาะครับเนาะบนสี่กับหนึ่ง บนล่างนะครับเรียกอาจารย์ หลวงพี่แขกคนให้มาแบบนี้ตลอด จับคู่ก็ เข้าหนึ่งเนาะครับ เอฟ ซี เนาะถือว่าเข้าหนึ่งเพราะว่าเลข เป็นเลขบนล่างสี่กับหนึ่งเนาะครับเนาะมาเข้าหนึ่งแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะครับเนาะมีหนึ่งสี่ เลขมันออกหนึ่งหก ครับเนาะถือว่าเลขหน่อยหางเพิ่นให้หน่อยหางอยู่หลวงพี่แขก เขาวิ่งเขาลูดเนาะครับเนาะ เอาอันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อหลวงพี่แขกนะครับเนาะที่ให้แนวทาง ลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ฝากพี่ตอนน้องเบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เอางวดหน้าก็ติดตามกันใหม่ครับ เอฟ ซี มานี่ของ ของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ของพ่อแต้มงวดนี้ก็หลุดครับ เอฟ ซี สิบเจ็ดตุลาคมมือคืนนี้เนาะครับเนาะบนล่าง แต่ว่าเขาตะเลขวิ่งเลขรูดเนาะครับเนาะพ่อแต้มให้วิ่งรูดเจ็ดกับแปด เจ็ดนี่ก็ถือว่ามาเขาเขาบนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เลขมันออกหกเจ็ดบน หนึ่งหกล่าง พ่อแต้มจับคู่ให้บ่มีหกหนึ่งเนาะครับเนาะมีแต่เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง ก็ถือว่าหลุดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเขาตะเลขวิ่งเลขหลุด เลขพ่อแต้มก็ขอกราบขอบ ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเขาตะเลขวิ่งเลขหลุดเนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งบานพ่อแต้มพามาเบิ่งสูตร เป็นใดแดสูตรมีใดสูตรเข้าสูตรหลุดเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนา สูตรสามสี่ห้านี่หลุดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ แต่พอแต้มจับไปถืออยู่สูตรทุกนี้บ่ใครหลุดจักเทื่อ คือว่าเขา เขาหนึ่ง เขาล่างเนาะครับเนาะพอแต้มยังบ่ได้คำนวณเนาะเขียนไว้แล้วยังบ่ได้คำนวณอยู่ สูตรสองสามสี่นี่หลุดต่อ สูตรนี้ก็มาเข้าเข้าเจ็ดเนาะครับเนาะ พ่อแต้มมาสองสูตรนี่เราไปวิ่งรูดเจ็ดกับแปดนี่แหละเพราะว่าสูตรนี้ยังบ่หลุดจักเทื่อ เขาตะเกียบ นี่ครับสี่ห้าหกสูตรนี้พ่อแต้ม บ่บ่ได้เอานี่ครับนี่ มาเข้าหก แปดเก้าศูนย์นี่ก็หลุดอีกตามเคย ก็มีสูตรเข้า หกเจ็ดเจ็ดหกก็ถือว่าเข้า เอฟ ซี เนาะ เอาสูตรนี้มาใส่ ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกกันที่เข้าล่างเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็แสดงว่าหลุดสามสูตร เข้าอยู่สามสูตร เอาจังได้มือนี้พ่อแต้มก็สิพยายามกัดเบิ่งดีๆเนาะครับเนาะ เออมีอยู่สูตรนี้สูตรนี้กับ สองสูตรนี้แหละมัน มันตัวนึงตัวนี้มันไปล่างเนาะครับ เอฟ ซี เนาะตัวนี้มันไปบนมันจับคู่ก็เลยบ่ถือ นะครับ ตัวนี้ไปบนตัวนี้ไปล่าง เดี๋ยวพ่อแต้มจะเบิ่งอีกเนาะครับเนาะพ่อแต้มจะพยายามเฮ็ด กันเมื่อคืนนี้ดีๆ นะครับเนาะ เอาเอาไว้พอกันอีก วัน พุธเนาะครับเนาะ วันพุธที่สิบเก้า ตุลาคมหกห้าค่อยพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็ขอ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนเนาะครับเนาะ ทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง นะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม